เฮียจะวัดใจมุดหล่มแม่งมุดไม่ลงมุดไม่ได้อีกแล้ว
พี่แอดเหลือเกียร์ดีพี่แอดอ่ะ
พันมา
ไม่เดี๋ยวให้จ่ายออนให้
โอเคพี่เดี๋ยวให้จ่ายออนให้
มันจะได้มีอะไรทำ
เออท่านทำไมเมื่อกี้ตี้เมื่อกี้ไอดีไม่เต็ม
เยี่ยมไล่ไวมาก
เพราะว่าถ้าให้มันแบบ
ไม่มีเทมสเปล นี่ไง
นี่ไงนี่ไงเลย เอาขึ้นมาหน่อยน็อต
แล้วพี่ดู
เอ้ย
เฮ้ยพี่น็อตมันก็ตึงเกินพี่น็อตก็ตึงเกิน
วงเกินช่วงนี้
ตอนคลาส3ลงกันแค่กี่รอบเอง3วันลงกัน 6-7 รอบเอง
ไอ้ใจอะไรใจรู้เลย
กูรอบละ6 จอ6 จอ
เนี่ยผมขอซัดหน้าเพื่อนผมก่อนปะ
เบี้ยวเบี้ยวน้องรักเบี้ยวมันร้ายอ่ะ ไอ้เบี้ยว
นี่รอบที่12ป่ะ
เหี้ยโลวา 13M เลยเหรอวะทำไมกูเจอโลวากบ 5M เองวะ
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้เพราะว่าอะไรพี่เพราะว่าตัวผมมามันจะได้ไม่ต้องทิ้งเพิ่มดีป่ะหรือว่าจะปั้นตัวเพิ่มดีพี่แอด
ไอเบี้ยวมุดไอเบี้ยวมุดเมื่อกี้
โดนปะ
โดนดิรออะไร
ไอ้นี่บอกว่าให้เดียวมาเลยเดี๋ยวมันเตรียมออกเกมละ บอกว่าเงินรางวัลน้อยกว่าของที่ได้
เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวต่อยไม่โดนไอ้สัตว์โดนต่อยคืนเลย
พร้อมบิด
พี่แอดหลุดเหรอเอาพี่แอดไปห้องน้ำเหรอ
นานแล้ว
เออไปแกหลุด
นานแล้ว
เอาหลุดนานเหรอหมายถึงตัวหลุด
สมองไปหมด
อ๋อเหรอ เขาบอกว่าใครนะเป็นตัวเองนะมีใครนะมีตองมีนัท มีอาร์ต
ไม่มีไม่มี
อาร์ต คือแบบใกล้ๆเราเรื่อยๆทำให้เราแบบหล่นเนี่ย
โอเค
ใช่ อุ้ย เอ้ย
จริงลงสนามไง
เชีย
อ้าวเฮียมุดไม่ลงไอ้สัตว์
งั้นหนูเดินเป็นป่ะ อ่ะหนูมาเดินได้มา นี่ เข้ามาหมดป่ะ มีตัวไหนมีตัวไม่เดิน
มีตัวมึงอ่ะ
ตัวหนูบ้างแป๊บนึง
ตัวพี่เดิน ตัวพี่เดิน
โดน
เหี้ย
เลย
โอ้รอบนี้จังกว่า
โอดิน 190M พักก่อนได้ก่อนเนี่ยกูเห็นตั้งแต่ตอนกูเย็นแล้วนะยังไม่ออกเลยนะ
เนี่ยละ
เฮียพี่น็อตแม่งจี้รัวเลยว่ะ
นี่แหละจี้รวนโดนสวนรวบเดียวไอ้สัตว์ไปเลยเฮีย
โอ้ยเฮียแม่งตึงชิบ
ไอ้เหี้ยผม
หายว่ะ
ผมแพ้คนแบบจี้รัวๆนะเว้ยเหี้ยแบบ ไม่ไหว
มา
คน
ไอ้เบี้ยยังต่อยตองโดนผมต่อยตองไม่โดนว่ะไอ้เหี้ย แย่ว่ะ
แฮ่
หรือว่าเป็นเพราะไอ้เบี้ยวไล่ช้าปกติวะ
เอ้า โอ้โหจิ้มไม่โดนตัว เอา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 
โอ้โหโดน
โอ้ย
มายงชุนมายงชุน มาน้องเบี้ยว
เดินอ่านเดินเดิน
โหดดิเดียวมันมาเล่นรอบแรกไม่รถไม่เอารถเอมาดิผมก็งงอยู่
เบี้ยวมึงเติมน้ำก่อนเปล่า
เกียร์
เออไอ้เหี้ยเอ้ย
จริง
ไม่ทำอะไรเลยไอ้เหี้ยเดิน เดินสองทีแน่โดนต่อยอีกแล้ว
สับคอว่ะ
ไอ้เบี้ยวไอ้เหี้ยทำไมเสียงมึงดูท้อๆจังวะไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าต่อยอ๋อโอเค มึงใจดี
เสียงมึงอารมณ์แบบว่าแบบไอ้เหี้ย
ใครแบบว่า ไม่มีกำลังใจอะมาเจอผมอะเดี๋ยวก็ได้กำลังใจ
ไอ้เหี้ยบูหมดแล้วอ่ะไอ้สัตว์
เสียเหลี่ยม
มาเอากูนี่มาเอากูนี่
อะไรนะ
ไอ้ยี่รู้
ร้องให้ผมต่อยโดนบ้างเถอะ
อะไรนะเพื่อน
ไอ้นั่น
เดี๋ยวผมจะร้องแล้ว
ก็เหี้ยใจอย่างเหี้ยอะไรเหี้ยใจบอกว่าเดี๋ยวไปเอากำลังใจก่อน
มึงไปเอามึงเอาบูไปจากไหนวะไอ้เบี้ยว
กูซื้อมาดิ
เหี้ยเกินไม่เป็นไร
ซื้อมากับ ซื้อเอ็มมาจากกับพี่น็อตแล้วก็ซื้อมาเนี่ย
เหี้ย
เรียบร้อย
เออกูรู้แล้วกูทำอะไรดีแม่งกูตั้งบูกล่องขายดีกว่า
บูกล่องแม่งมันปั๊มน้อย
สวย
ก็อ่อนให้ชัวร์
จริง
โอ้เล่นจริงแล้วครับ
ไงก็อ่อนให้ไม่ใช่จริงๆฟอร์มไม่ใช่อย่างนี้ ฟอร์มฟอร์ม
มันไล่ไวกว่า
ไอ้นัทพรุ่งนี้มึงหยุดปะ
ที่โกง
หยุดพี่
เหี้ยดอทกันดีกว่าน้องชายไม่ได้เล่นดอทหลายวันแล้ววะ อ่านดอทเปล่า
ผมบอลครบก่อนเลยผมคลิกไม่โดนไอ้สัตว์กูโคตรหลอนเลยวะ
เมื่อกี้ damage ผมขึ้นป่ะพี่
ขึ้นขึ้นเสมอ
เวลค่อยเวลตอนตีสี่
แต่ละตัวจริงลงสนามแล้วมึงโดนแน่ไอ้ใหญ่
ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่
เฮ้ยมีคนเข้ามาด้วยอ่ะ มองผู้หญิงอ่ะ
มันก๊อป skill เปล่า
ไม่รู้พี่แต่เขาใส่หูปิกมานะ
ตาย
<laughs> เบี้ยวต่อเลยเหรอ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ใครอ่ะ อ๋อกะทิ
อ๋อตกใจหมด
เชีย
ไปละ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 ไอ้เหี้ยเสียเสียเสีย เลิกเลิกไอ้เหี้ย
อ๋อเบี้ยวต่อโอ้
แล้วเบี้ยวคิวแน่นอย่างวะ
มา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  เอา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 แล้วดูตัวเองกู
โอเค
เดิน
ไปละพี่น็อตอยู่ไหนนั่งด้วย
โอ้ยเหี้ยลืมดูดบอลไอ้สัตว์เย็ดแม่ลงไปเล่นแต่ไม่ดูดบอลเขาไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วตัวจริงลงสนาม
เหี้ยมาแล้วว่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เข้าหมดแล้ว
เกือบโดนอีกแล้ว
ใจใจเข้าหมดแล้วใจ
แป๊บแป๊บ
เห็นเมื่อกี้มีตัวตายอยู่อะ
โอเคมา
ไอ้อัน
จ๋า
จบนี้ดอทเปล่า
จบที่จอดไหมหมดที่หนึ่งอะดิ
ทำไมอ่ะ
มาพี่ได้อยู่
เลือดเย็นจัดว่ะ
เอามาอ๋อ
ลงก่อนอ่ะ
เนี่ยเอาเรียงไว้เนี่ยนะเนี่ยพี่แต่มันต้องติ๊กไง
มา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 
ต้องติ๊กด้วยเหรอ
ต้องผมก็ต้องติ๊กไม่งั้นน่ะ
ไม่เวลาเราก๊อปวางอ่ะก๊อปวางเราก็ ก๊อปวางเราพอเราไปดูไอเราแท็บไปดูทีหนึ่งมันก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าไม่ใช่เหรอ
ติ๊กขึ้นเลยไหนพี่
ไม่สมมติว่าเวลาเราก๊อปอะไรสักอย่างใช่ป่ะสมมติว่าเราก๊อป ไอ
เรียบร้อย
ใน Notepad
ยังตามล่าอย่าตามล่า
แล้วเราก็กดแท็บมาใส่ดีถูกไหม
ครับ
เหลี่ยมมันด่าเตอร์อ่ะพี่คนเนี้ย
มันจะขึ้นบอกอยู่ไม่ใช่เหรอว่าเราก๊อปไอดีไหน
เนี่ยมันก็มีวิธีทำของมันแหละ
เอ้า ดูดตัวเอ ง
พรุ่งนี้พร้อมผลิตเลยป่ะ
นี่รีบดิ
โอเค จริงผมก็เห็นด้วย
กี่โมงอ่ะ
ก็2 ทุ่มอ่ะ2 ทุ่มแป๊บเดียว4 ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
เหี้ย2 ทุ่มกระเทย
2 ทุ่มมันรอไป3 ทุ่มตลอด
ไอ้ใจไอ้ดิเหี้ย ก็ได้ใจ
บอกว่าโทรปลุกได้ตลอด
ใช่ใจบอกว่าโทรปลุกได้ตลอดพี่แอนเพิ่งตื่นตอน
ไอ้ใจถ้าพรุ่งนี้มึงมาแล้วมึงเบอร์แบบวันนี้ไม่ได้นะพรุ่งนี้คือมึงต้องเป็นคนในนี่ด้วยนะ
ต้อง damage นะผมช่วยอะไรไม่ได้นะผมตัวยังไม่เสร็จ
<laughs>